สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ มาอยู่กับเจ้าโชคนะครับผมเจ้าโชคดี อืม เขาละถ้าเห็นคุณพ่อนี่เขาละเอาละ เอาละ หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อ อืมอืมอืม เขามันเขี้ยวมาเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเขี้ยวเขายิ่งคม แล้วโตแล้วเขาแข็งแรงนะครับเขาแข็งแรงคม เขามันเขี้ยวนะครับโอ้โหเขาเอาจริงนะเขาไม่ยอมนะ อืม เขาหยอกหยอกแต่คุณพ่อ โชคโชคโชค เอาละเขาสำรวจแล้วเดินสำรวจแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เดินสำรวจแล้ว เอาแล้วเขาเดินสำรวจแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ นี่นะครับผมเขาเดินสำรวจแล้วดูเขา ดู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 มามามาดู เขาละลิกละลีนะครับถ้าเห็น คุณพ่อนี่เขาจะละลิกละลีนะ เขาเอาจริงนะละลิกละลีเอาจริงนะ วิ่งใส่จะวิ่งไปไหนเขาก็วิ่งไป พ่อแม่พี่น้องโอ้ยไม่รู้จะเอาไงกับเขา อืม เขานิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ นานๆโอ้แล้วกัดแล้วพ่อแม่พี่น้องกัดแล้ว อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องกัดคุณพ่อเออ กัดเออเห็นไม่ได้กัดนู่นกัดนี่กัดนั่น อืม อืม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 เอาเอาเอา เอาแล้ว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 เจอไม่ได้เจอไม่ได้เอา เอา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  เอาเอาแล้วเอาแล้วหาทางกัดอีกแล้วอืม อืม ดูเขาดูเขา ดูเขาพ่อแม่พี่น้องดูเขา อืม อืม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมคลิปน้องโชคดีรอดนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม